สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมารีวิวรถให้เพื่อนๆได้ดู1คัน คันนี้เป็นรถ Isuzu ครับ เป็น 4 wheel ด้วยนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่อู่เต็งเต็มครับนะฮะ เป็นอู่ที่แต่งเติมหรือว่าต่อเติมรถดั้มนะครับนะฮะ มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันถึงอู่เลยนะฮะ คนไหนที่สนใจนะครับ ที่อยากจะเอารถตัวเองมาทำรถดั้มนะฮะ ติดต่อที่อู่นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ในคลิปให้นะฮะ คันนี้เป็น 4 wheel นะฮะ Isuzu 4 wheel นะครับ คันนี้เขาดัดแปลงเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถแคปนะครับ แล้วก็มีการตัดเก๋งนะครับ ตัดให้เหลือเป็นเหมือนรถกระบะตอนเดียวเลยนะฮะ แล้วก็ต่อเติมใส่กระบะของดั้มเข้าไป นี่ครับ อู่เต็มๆนั้นเขาทำรถดั้มได้ไวมากๆเลยนะฮะเขาใช้เวลาต่อเติมหรือว่าแต่งรถดั้มเนี่ยนะฮะ แค่1อาทิตย์เอง โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ ดูสิ งานเขาสวยงามมากเลยนะฮะ ดูดิ นี่ครับ เหล็กก็หนาใหญ่ด้วยนะฮะ มีความสวยงาม มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ต่อเติมได้ไวมากๆเลย ถูกใจวัยรุ่นเลย พูดง่ายๆว่าคนไหนที่มีรถแล้วอยากจะหาอู่นะครับ ที่จะทำรถดั้มนะครับ ผมแนะนำอู่นี้เลยนะครับ เป็นอู่ของเต็มเต็มนะครับ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ นี่ครับ ใส่ระบบไฮดรอลิกเข้าไปอยู่ด้านล่างนะฮะ โอ้โห อู่นี้ทำจบเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าเพื่อนๆมีรถ1คันเนี่ยนะครับ สามารถมาปรับแต่งที่อู่นี้จบเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการทำกระบะนะฮะ แล้วก็ทำชุดไฮดรอลิกนะครับ ชุดปั่นน้ำมัน ทำสี นะ สุดยอดเลย คันนี้ ทำใกล้จะเสร็จแล้วครับนะฮะ ใช้เวลาเพียงแค่1อาทิตย์เองนะครับนะฮะ จะให้เพื่อนๆดูครับ รถดั้มต้องทรงบึกบึนทรงต้องแบบโอ้โหใหญ่อลังการ แล้วก็ทุกอย่างจะต้องแข็งแรงด้วยนะครับ อย่างเช่นกระบะเนี่ยนะครับ ผมเคยเห็นเวลารถดั้มติดเนี่ยนะครับ ติดลมเนี่ยแมคโครเขาจะใช้ บุ้งกี่ดันเลยนะครับ ซึ่งพวกตามเสาพวกงานต่างๆเนี่ยนะครับ ของรถดั้มเนี่ยจะต้องแข็งแรงนะครับ ถ้าไม่แข็งแรงไม่ได้นะ เพราะถ้าเกิดแมคโครดันขึ้นมาบุบขึ้นมาในยุ่งเลยนะฮะ อู่เต็มๆนะฮะเขาสามารถที่จะผลิตรถดั้มนะครับ หรือว่าทำรถดั้มเนี่ยภายใน1อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ดูงานของเขาเนี่ยสวยงามมากนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่อยากจะ นำรถของตัวเองนะครับ มาปรับแต่งให้เป็นรถดั้มนะครับ ก็ลองโทรมาสอบถามพูดคุยนะที่เบอร์โทรศัพท์ในคลิปได้เลยนะครับนะฮะ วันนี้มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนเลยบอกว่าเอ้ยผมอยากจะเอารถของผมเนี่ยมาทำเป็นรถดั้มจังเลยนะครับ แต่ไม่รู้จะทำที่ไหนนะฮะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมารีวิวถึงอู่แล้วนะครับ คนไหนที่สนใจที่อยากจะเอารถตัวเองมาทำเป็นรถดั้มนะฮะ ก็ลองโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องราคานะครับ เกี่ยวกับเรื่องราคาว่ากระบะเท่าไหร่ชุดยกเท่าไหร่หรือว่าเอารถมา1คันแล้วมันจบอยู่ที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ลองโทรมาสอบถามพูดคุยเลยนะฮะเบอร์อยู่ในคลิปเลยครับ โอ้โหดูสิคันนี้บึกบึนมากๆเลยนะครับ แล้วก็คันนี้อีกหนึ่งคันที่เขาทำ เหมือนว่าจะสำเร็จแล้วนะครับเหลือแค่สีอย่างเดียวนะฮะนี่ครับ สายอีซูซุโอ้โหไปถ่ายโตต้ามาเยอะแล้ววันนี้เจออีซูซุทั้งนั้นเลยนะครับนี่ฮะคันนี้น่าจะแทบจะน่าจะ 100% แล้วครับเหลือแค่สีอย่างเดียวนะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือชุดยกไฮดรอลิกของเขานะฮะ ก็จะมีชุดปั่นน้ำมันนี่ รายละเอียดเยอะอยู่เหมือนกันรถดั้มแต่ละคันแต่ละคันเนี่ยนะครับซึ่งอู่เนี่ยมีเยอะแยะมากมายแต่ละอู่ก็จะมีเทคนิคนะฮะในการทำของแต่ละอู่ ทุกจุดก็จะต้องแข็งแรงนะครับซึ่งรถดั้มเนี่ยผมเห็นรายละเอียดของเขาเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าทุกจุดของเขาต้องแข็งแรงจริงๆไม่อย่างนั้น ไปใช้งานจริงแล้วผุพังหรือว่าบุบสลายขึ้นมาแล้วยุ่งเลยนะฮะ เพราะรถดั้มนี่ก็จะต้องใช้พละกำลังอยู่พอสมควรในเวลาที่เขาไปทำงานนะครับ ทุกจุดจึงต้องสำคัญนะฮะ คันนี้ก็อีซูซุเช่นเดียวกันนะครับนี่ให้เพื่อนๆดูครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับคนไหนที่ มีรถแล้วอยากจะปรับแต่งรถตัวเองให้เป็นรถดั้มนะครับ ลองโทรมาสอบถามพูดคุยได้นะครับที่อู่เต็งเต็มนะครับพิกัดอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ งานก็สวยงามมากนะครับแล้วก็ สามารถผลิตรถดั้ม ได้รวดเร็วมากๆเลยภายใน1อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับ โอ้โห1อาทิตย์จบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องชุดปั๊มนะฮะชุดยกไฮดรอลิกนะครับเขาก็จะมีการดัดแปลง ใส่ปั๊มชุดยกไฮดรอลิกเข้าไป แล้วก็ทำกระบะให้ ทำสีให้ พูดง่ายๆเลยว่าจบอยู่ที่นี่เลยครับนะฮะที่อู่เต็งเต็มที่นี่เลยนะครับ โอเคครับนะฮะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะนำรถตัวเองมาทำเป็นรถดั้มนะครับก็ลองโทรมาสอบถาม ได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในคลิปเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย